สาธุ ท่านเทวดา เชิญเสวยน้ำชา บัดนี้ถึงกาลเวลา พระคุณเจ้า ขอเชิญพระคุณเจ้าจะถาม เรื่องอะไรบ้าง พระคุณเจ้า
ชื่อนามสกุลของพระอาจารย์เลยครับ
พระอาจารย์
ชื่อพระประจวบมนแข็ง ฉายาอมโรครับ
สาธุอ้าว พระอาจารย์มีคำถามอะไรบ้างนะเวลานี้
พอดีโยมพี่สาวเขาคลอดลูกแล้วก็เสียชีวิต มีความประสงค์อยากจะทราบว่า เอ่อ เด็กนี้ยังอยู่หรือเปล่า หรือว่าไปเกิดแล้วครับ
พี่สาวได้เคยคลอดบุตรออกมา
ครับผม
ได้กี่เดือนแล้ว
เอ่อ ได้หลายปีแล้วครับ สามสิบสาม ปีแล้ว
ไม่หมายความว่าเด็กที่ออกมา ได้เดือนหนึ่งสองเดือนสามวันห้าวัน
อ๋อ เสียชีวิตระหว่างกำลังคลอดครับ
อ๋อกำลังคลอดเลยยังไม่ได้ออกมาดูโลกร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม ครับ
กึ่งกึ่งกลางกลางพี่สาว ก็ได้สูญเสียลูกไป ความเป็นน้อง ก็เลยเป็นห่วง ว่าหลานตัวเองนั้น ไปเกิดแล้วหรือยังท่านเทวดาช่วยชี้แจงแถลงไขด้วย
เป็นเด็กใช่ไหมท่าน
เป็นเด็กใช่แล้ว
คลอดกันแล้วตายใช่ไหมหนา
ใช่
เด็กยังอยู่นั่นแหละครับ
เด็กยังอยู่
ยังไม่ถึงกาลเวลาแหละท่านเอ๋ย
อยู่กับคุณแม่เขาหรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยอยู่กับพ่อแม่เลยนั่นแหละนะเด็กยังไม่ได้ไปไหนหรอกครับ
ณเวลานี้ คุณพ่อเขายังอยู่หรือเปล่า
คุณพ่อก็เสียชีวิตแล้วครับ
คุณพ่อของเด็กก็เสียชีวิตแล้วเหลือแต่คุณแม่ที่เป็นน้องเป็นพี่สาว
เป็นพี่สาวครับ
ของพระประจวบ คำถามที่หนึ่งเด็กยังอยู่แล้วจะให้ไปเกิดได้ไหม
ใครเล่าเอ๋ยจะให้เด็กไปเกิดหนาไหนแม่มากล่าวขานหรือเปล่าเล่าค่ะ
แม่ไม่มาแม่ไม่ค่อยสะดวกแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ มีแต่พระคุณเจ้า อยากจะช่วยเหลือหลาน จะทำอะไรได้บ้าง
จะให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ก็ได้กันนั่นแหละนะ ถ้ามีพระจะส่งเด็กนั่นแหละครับทำได้ไหมเล่าแลแหละท่านเอ๋ย
ทำได้ครับ
พระอาจารย์ทำได้อยู่แล้วอืม
ถ้าอย่างนั้นท่านเอ๋ย ให้เด็กเลยนี่แหละนะ ให้ได้ยี่สิบวันได้ไหมเล่าค่ะ
ได้ครับ
ที่สุวรรณได้เลย
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
น่าจะเป็นชายครับ
คลอดออกมาเป็นชาย
ครับหลวงตา
อยู่กับอยู่กับแม่เหรอ
ครับ
อ๋อ ชื่ออะไรลูก
ชื่อแปมครับ
เปรม
ครับ
อืม มีสุขมีทุกข์ยังไงบ้าง
ถูกครับ
ทุกข์เลยเหรอ
ครับ
ไม่มีกินหรือไง
ครับ
แล้วแม่เขาไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้แม่ไม่สนใจ
แม่ไม่เชื่อ
ครับ
แล้วไปทำอะไรแม่บ้าง
อืม
บอกความจริงสิลูกเปรม
ลูกเปรมไม่ทำอะไรครับลูกเปรมเกาะอยู่เฉยๆ
แล้วพี่สาวดีขึ้นหรือเปล่า
แม่แม่เขาไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ครับตอนนี้
ก็เกี่ยวข้องบ้าง ตามความเป็นจริง
ครับ
ก็ลูกเปรมเกาะครับ
ลูกเปรมป่วยแม่ก็ป่วยด้วย
อ๋อ
ครับ
และพ่อ
พ่อตายไปแล้ว
ลูกเปรมทำนิดหน่อย
ลูกเปรมรู้เห็นแต่ลูกเปรมไม่ได้ทำ
รู้เห็นว่าพ่อตาย
ครับ
เขาก็อยากจะมีลูกนี่เขาไม่ได้ไม่ เขาอยากจะมีลูกใช่ไหม
ใช่เขาอยากจะมีลูกอยู่ครับ
ก็ลูกเปรมไม่ได้ทำพ่อลูกเปรมรู้เห็นแต่ลูกเปรมไม่ได้ทำ
ก็เลยไม่ได้โกรธ ก็เลยไม่ได้โกรธไม่ได้อะไร
ครับ
ก็เป็นชะตาชีวิตเขาเอง อ่า แม่เขาก็อยากได้ลูกเขาก็ไม่ได้อยากจะให้ลูกตาย
ครับ
ตายเอง
ครับ
ก็เลยไปเกาะแม่ก็เลยป่วย พี่สาวป่วย
เขาเขาคิดว่าเป็นอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเขาป่วยเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองครับ
แล้วป่วยบ่อยปะ
ไม่ไม่ค่อยบ่อยหรอกครับเขาคิดว่ามันเป็นเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลง
เขาไม่เชื่อ อ่าไม่เป็นไรเราก็ไปเกิดแล้วกันตอนนี้ หลวงอาหลวงนา
ลงนะ
หลวงนาจะ ช่วยเหลือเธอแล้วเปรมเอ๋ย
ครับ
กินอะไรบอกมา อืม
ลูกเปรมชอบกินข้าวจี่กินข้าวเหนียวกินแจ่วบองกินส้มตำมาหลวงตากินแกงหน่อไม้แกงเห็ด
เธอเป็นเด็กอีสานเหรอ เหรอใช่ป่ะ
ชอบกินจบ
จกทำไม อ๋อต้องจกใช่ไหม ถึงจะได้อารสอรรถรสใช่ไหม อ้าว ตามนี้รายการ มีปลาร้าเปล่า
นี่
ต้องเติมปลาร้าเข้าไป
ข้าวจีแจ่วบองแกงหน่อไม้
ตำชั่วตำป่านะ
อืมตำซั่วตำ
ต้องชั่ว
เออ
ปลา
อืมอืมโอเค
นี่หนูกำลังฝึกพูดภาษากลาง
เหนียวเหนียวครบเหรอทุกอย่างครบ ดีมาก ก็น้ำแดงอะไรก็ว่าไป อ้าวเสื้อผ้าอะไรจ้าเปรม
อืมตา ตาอย่าว่า หนูนะอย่าว่าเป็นนะ
เชื่อละ
เชลเดอร์จ้าจ้าจ้าเชลเดอร์
อะไรวะ
เชียร์ลีดเดอร์ครับ
ชีลีเดอร์เป็นเหรอเป็นชายเนี่ยนะ
หลวงตาเชียร์ลีดเดอร์เชียร์ลีดเดอร์
เป็นมีเหรอเชียร์ลีดเดอร์เป็นชาย
ก็ ของเพศไง
อ๋อ ชายอาจจะไม่จริงใช่ไหม อ๋อ
หลวงตาดูท่าจบปนะเนี่ยหลวงตา
โอเคออกแนวปี๊ดแป๊ดหน่อยใช่ไหม อ๋อมีเปล่าใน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 ตระกูลมีเปล่า ชายล้วนหญิงล้วนชายกึ่งหญิงกึ่ง
อ๋อ ไม่ไม่มีครับหลวงพ่อ
ไม่มีนี่ผ่าเข้ามาได้ยังไง
ไม่มี
โรงเรียนเขาก็สอนหลวงตาให้กล้าแสดงออกครับ
อ๋อก็แสดงออกอ๋อ
เป็นได้ทั้งชายทั้งหญิง
ไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์เลย อ่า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 โอเค ปล่อยสัตว์
ปล่อยครับ
ว่าไป
กบคงไม่ปล่อยเพราะกินหอยขมก็ไม่ปล่อยเพราะกิน
เอาอะไรอ่ะ
ปลาหมอก็กินปลาไหลก็กิน เหลืออย่างเดียวที่ไม่ได้กินเต่าครับ
เตา
ปล่อยเต่ากี่ตัว
สักสามตัวครับ
สามเต่า
ครับ
โอเค เรียบร้อยสังฆทานหนึ่งชุด
ครับ
อ่ายี่สิบวันเดี๋ยว หลงหลงน้าเขาก็บวชได้เลยเริ่มพรุ่งนี้
ครับ
กรวดน้ำไปได้
คือในในช่วงนี้ จะทำให้เด็กก่อนแล้วให้เด็กพอครบยี่สิบวันแล้วก็จะจุดธูปไปเลยดีไหมครับ เพราะว่า
ก็
รายการอื่นก็ จะ
เดี๋ยวพระอาจารย์เนี่ยจะบวชที่นี่ใช่ไหมหรือจะไปไหน
ต่อจากทีหลัง ครับผม
บวชที่นี่อยู่ที่นี่นะครับ
ยังยังบวชที่นี่อยู่ครับ
บวชที่นี่ก็ยี่สิบวันแล้วก็ส่งเข้าไป
ครับ
จบคดีเข้าไปจบคดีเปรมไปก่อน
ครับแล้วหลังหลังจากนั้นค่อยคดีอื่น
เอา คดีอื่นอ่ะ
ต่อมา
เราก็ถูกสิ
แล้วแล้วนี่จะถามคดีอื่นอีกก็เปล่า
ใช่มีพี่มีพี่เขยด้วย
มีพี่เขยด้วยครับ
อ่าอย่างนั้นก็ถามไปเลย
พ่อของเปรมใช่ไหม
พ่อของเปรมพ่อพ่อยังอยู่บ้านไหมหรือว่าไม่อยู่แล้ว
จบไปรายการไปเลย
เดี๋ยวจะให้ปู่ตอบนะคะน้อง
ให้ปู่ตอบแล้วกัน
อ่าดูตอบอ่า
พูดตอบ
อ่าเปรมไปได้แล้ว
ครับลาหลวงตาครับ
อ่าบายบายตามนี้
อ่าสาธุ
ขอบคุณ
อ้าวคำถามที่สอง
ถามแป้งเหรอ
พระ ไม่เอาแล้วเธอไปได้แล้ว
สังฆทานไม่เอา
เธอจบรายการแล้วสามเต่า
สังฆทานชุดหนึ่ง
ครับลาลาหลวง
บายบายเชียร์ลีดเดอร์อ่ะ
อ่า สาธุ
ขอเชิญท่านเทวดาพระอาจารย์ยังมีคำถามถึงญาติโยมที่ได้เสียชีวิตไปมากมาย คำถามที่สองคือพี่เขยเสียไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วอยู่ดีมีทุกข์อย่างไรจะช่วยได้บ้างไหม
ชื่ออะไรท่านเอ๋ย
พี่เขยชื่ออะไร
ชื่อนายนายประพัฒน์งามเถื่อนครับ
ประพันธ์นาม
ประประพัฒน์
งามเขื่อนประพัฒน์ครับ
นายประพัฒน์งามเถื่อน
ประพัฒน์ พี่เขยนายประพัฒน์ หลานชายเสียไปหนึ่งคน พี่เขยนายประพัฒน์งามเถื่อน
ชื่อประพัฒน์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนอ
ตายตอนอายุหกสิบแปดปีครับ
หกสิบแปดปี
ตายไปกี่ปีแล้วเอ่ย
ตายแล้วประมาณสามปีครับ
สามปี
ตายด้วยโรคอะไรแล
ตายด้วยโรคเบาหวานครับ
เบาหวาน
ทำบุญบ้างไหมเล่าแล
ทำบุญบ้าง
เป็นครู
ตามโอกาส
ทำบุญตามโอกาสเออ
เป็นครูใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ครับ
ยังเห็นกันนั่นแหละหนอยังไม่ไปไหนล่ะพอยังห่วงยึดหนอบ้านเรือนและโรงเรียน
อ๋อ
เขาเป็นครูใหญ่หรือไง
เอ่อเขาเป็นศึกษานิเทศครับตอนเนี้ย
ศึกษานิเทศชอบอ่ะ
ครับ
ยังห่วงโรงเรียนอยู่ อ้าว
ห่วงบ้านห่วงโรงเรียน
เหรอ
<laughs> ห่วงบ้านห่วงโรงเรียนอยู่ครับ
เหรอห่วงบ้าน
นี่แหละพระเอ๋ยให้เห็นเลยนั่นแหละหนาอันมนุษย์ยังไม่มีบุญคราจิตใจยังยึดหนาแดะนั่นแล ยังต้องเวียนว่ายอยู่อย่างนี้ให้รู้ทีไม่รู้จะไปไหนหนากูเรื่องไม่ได้ก็อยู่ที่เดิมนี่แหละคราเพราะใจมันหนายึดไว้นั่นแหละ
อ้าว แล้วพระอาจารย์อยากจะให้พี่เขยได้ไปเกิดหรือยัง
ครับผม
อยากให้ไปเกิดแล้วประพัดงามเถื่อนเอ๋ย ถึงวาระต้องแยกย้ายแล้ว
ประพัดเอ๋ยไปเกิดเลยเถิดหนาอย่าห่วงอะไรอาวรณ์คราถึงคราวต้องเปลี่ยนแปลงแล้วสิแล หากยังดื้อดึงนั่นหนออาจจะลงนรกแทนนั่นละพอไปเกิดใหม่หนอขอแจ้งกันแล้วเอ๋ย
อ่า ประพัด ต้องใช้เวลากี่วัน
ให้ประพัดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ขอถามพระก่อนนะประพัดนี้ฆ่าสัตว์มากมายไหมเล่าครา
ไม่ครับเขาไม่เคยฆ่าสัตว์เลยนะ
อาชีพเป็นคร
คูรับ
ไม่ฆ่าสัตว์ใช่ไหม
ไม่ไม่น่าเกี่ยวข้อง
อดีต ก็น่าจะมีเข้าไป
ชอบการศึกษา
ตอนหนุ่มๆเด็ก
ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ดื่มเหล้านะครับ
ไม่ผิดศีลธรรม
ไม่ผิดศีลธรรมใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ครับ
ถ้าอย่างนั้นนั่นแหละนะประพัดก็ไปเกิดได้นั่นแหละครับแค่สี่สิบวันหนาก็ได้แหละท่านแหละ
สี่สิบวันใช่ไหม
สี่สิบวัน
ๆสี่สิบวันครับ
อ่าโอเคเปล่าพระอาจารย์
ครับได้ได้ครับคุณพ่อ
สี่สิบวันให้พี่เขย พี่เขยเอาอะไรบ้าง
ประพัดเอ๋ยเอาชุดขาวเลยนั่นแหละนะสองชุดก็ได้ครับหนังสือสวดมนต์หนาหนึ่งเล่มแล
โอเค
สังฆทานหนึ่งชุดท่านเอ๋ย ปล่อยสัตว์เลยนั่นแหละนะสักยี่สิบตัวก็ได้ครับ แค่นี้หนาก็ได้แหละท่านแล
เรียบร้อยโอเคไหม
ครับ
อาจารย์โอเคแล้วทำต่อจากเด็กน้อยใช่ไหม
ได้ครับผม ครับผม
อ่าสองยี่สิบบวกสี่สิบเป็นหกสิบแล้ว เอาจะได้ทำไปทั้งชีวิตเลยจะถามถึงใครอีก
เออ ถามคุณพ่อครับ
คุณพ่อพ่อตายไปแล้ว
พ่อตายไปแล้ว
พ่อชื่อนาย
พ่อชื่อนายพรหมามนแข็ง
พรหมามนแข็ง
ครับ ตายตอน
ชื่อพรหมาใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนอ
อายุสี่สิบหกปีครับ
สี่สิบหกใช่ไหมเล่าค่ะ
ใช่แล้ว
ตายไปกี่ปีแล้วเอ่ย
ตายไปแล้วสี่สิบเก้าปีครับ
สี่สิบเก้าใช่ไหมหนา
สี่สิบเก้าปีใช่แล้ว
ตายด้วยโรคอะไรแล
ตายด้วยโรคตับโตเขาว่างั้น
เป็นโรคตับใช่ไหม
ครับ
ใช่มะเร็งตับด้วย
ทำบุญบ้างไหมเล่าเอ่ย
ทำตามโอกาสครับ
อืมอยู่ในนรกแล้วสินะ
กินเหล้าเก่งมากใช่ไหม กินอาหาร สดสด
ไม่เอาขึ้นมาดีกว่านะท่านเอ๋ย
ดิบดิบ อ่าไม่ต้องเอาขึ้นมาณเวลานี้ คุณพ่ออยู่ในนรกสาเหตุเพราะกินเหล้าเก่งใช่ไหม
หลายอย่างท่านเอ๋ยฆ่าสัตว์ด้วยเลยนั่นแหละนะเบียดเบียนสัตว์ด้วยนั่นแหละครับบำเพ็ญเพียรหนาก็ไม่มีแลศีลข้อห้าก็ผิดเกือบหมดให้รู้หมดนั่นแหละท่านเอ๋ยจึงต้องใช้กรรมอยู่ในนรกเลยตอนนี้ยังอยู่ในนรกแล
อ้าว ลูกเป็นพระแล้ว ได้บวชนานแล้วอยากจะช่วยพ่อทำอย่างไรได้บ้าง
จะช่วยใช่ไหมท่าน
ครับ
ให้พ่อนั้นมีสตินั่นแหละนะคราวนี้จะลงนรกอีกไหมเล่าค่ะเขาจะดึงขึ้นมาหนาจะไปไหมแล
ต้องช่วย
เสียงโหยหวนหอบแห้งแล้วสิท่านได้ยินแต่เสียงกัน
ได้ครับไปครับ <laughs> ได้ครับไปครับประมาณเนี้ยครับ
โดนอะไร เหรอ
บุญบุญที่ลูกบวชนี้ส่งไปถึงเขาไม่ไม่ได้เหรอครับหลวงพ่อ
พระเอ๋ยบุญพระบวชเลยนั่นแหละนะบุญส่วนบุญกรรมส่วนกรรมนั่นแหละครับหากเขาหลุดตรงจุดนี้หนานั่นแหละถึงจะได้รับบุญตรงนั้นแหละตอนนี้แท้มืดมนหมดนั่นหนายังรับบุญที่ส่งมานั่นยังไม่ได้หรอกครับพอหมดจากบุญหนาหรือกรรมนั่นแหละก็จะเสวยกรรมบุญได้นั่นแหละให้พระแท้เข้าใจเช่นนี้เอ๋ย
ครับ
อ้าว
สาธุ
ก็ จะต้องใช้เวลาอีกกี่วัน
หกสิบวันแหละท่านเอ๋ยดึงขึ้นให้มีสติเลยนั่นแหละนะหกสิบวันได้ไหมเล่าค่ะ
โอ้ได้
ได้ไหมได้เลย
ได้ครับผม
ยี่สิบสี่สิบหกสิบขึ้นเป็นลำดับ อ้าวต้องการอะไรบ้างนายพรหมา
ชุดขาวสองชุดท่านแน่พระพุทธรูปหนึ่งองค์หนาหนังสือสวดมนต์สองเล่มคราเทียนคู่หนาด้วยนั่นแหละท่านเอ๋ย
เรา
สังฆทานหนึ่งชุดแหละท่าน ให้รู้กันตรงนี้นั่นแหละนะปล่อยสัตว์ให้ได้มากสักห้าสิบตัวคราทำได้ไหมเล่าหนาตามที่ท่านบ่อยนั่นเอ๋ย
ทำได้ไหม
ได้ครับผมได้ครับ
ได้เลยอ่า จบรายการพ่อแล้ว คุณแม่เสียไปแล้วใช่ไหม
คุณแม่เสียไปแล้วครับ
คุณแม่ชื่ออะไร
คุณแม่ชื่อนางสุดใจมนแข็ง
สุดใจมนแข็ง
ตาย
สุดใจใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ครับ
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนอ
ตายตอนอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เจ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมเล่าค่ะ
ใช่แล้ว
ครับ
ตายไปกี่ปีแล้วหนอ
ตายไปแล้วสิบเก้าปี
เก้าปี
ตายด้วยโรคอะไรแล
ตายด้วยโรคมะเร็ง
เป็นมะเร็งใช่ไหมหนา
ครับ
สุดใจใช่ไหมครับ
ครับ
ทำบุญบ้างไหมเล่าแล
ทำตามโอกาสครับ
สุดใจชอบทอผ้าไหมเอ่ยเห็นนางยังทอผ้าอยู่เลยหนานางไม่สนใจหน้าไหนทั้งสิ้นค่ะกูจะทอต่อไปนั่นหนาอยู่อย่างนั้นนั่นเอ่ย
ใช่ใช่ครับ
เอาไงล่ะพระ ให้สุดใจทอผ้าต่อหรืออะไรหนอหรือจะให้สุดใจไปเกิดใหม่พอ
ให้ ให้ไปเกิดเปล่า
เขายังไม่สนใจ ยังทอผ้าอยู่
ก็เราก็ให้ช่วยเขาไปเกิดจะได้มีชีวิตใหม่
ช่วยช่วยเขาไปเกิดเลยครับ
สุดใจได้ยินไหมลูกนั้นใสให้ไปเกิดหนายังจะทอผ้าต่อหน้าข้าอีกครามึงจะยึดอะไรนักหนากับผ้านี้เอ่ย
เป็นมืออาชีพในการทอผ้า
นางรักมากใช่ไหม
ครับ
หวงแหนเหลืออะไรหนาใครอย่าแต่ต้องแม่มดอย่ามาเดินค่ะเดี๋ยวเส้นได้กูหนาจะขาดเอ่ยแม้แต่แมงมุมท่านเอ๋ยอย่ามายุ่งกับของกูเลยหนาอะไรของมันนี่นะครายึดหนาทอไม่เหมื่อยไม่ร้าหรืออะไร
มี ชอบเหรอชอบทอเหรอ
ชอบทอแล้วก็ทอเก่งด้วยครับ
เขาเก่งด้วยเหรอสวยงามเหรอ
ครับ เหยียบ เหยียบผ้าแปดหูกแล้วก็ทำได้
เหรอ
ครับ
เขาเป็นมือหนึ่งเลยเหรอ
เขาเขาไม่เขาเรียนมาจากไหนไม่ทราบ แต่เขาสามารถทำได้ แล้วก็มีทอสาดด้วยครับ ทอเสื่อด้วย
เหรอ
ทอผ้าด้วย
มันก็ท้อทั้งวี่ทั้งวันของมันนั่นแหละก้มหน้าก้มตาแท้นั่นแหละนะมืดบอดอยู่อย่างนี้นั่นแหละครับสุดใจหนาลุกออกมาทันใด
สาธุอาอาต้องการวันเวลาเท่าไหร่สุดใจ
ใจไปเกิดเลยหนอ
ไปเกิดเลย
ลูกจะส่งไปเกิดแล้วพอเดี๋ยวไปทอข้างหน้าก็ได้แน่
ไปเกิดแล้วไปทอใหม่อ้าวชื่อน่าเออต้องการเวลาเท่าไหร่กี่วัน
หกสิบวันแหละท่านเอ๋ยให้รู้จักตรงนั้นเลยนั่นแหละนะให้ถอดใจนั่นแหละครับได้เปลี่ยนแนวหนาทางเกิดใหม่แล
อ่าตามนี้
ครับได้ครับ
ต้องการอะไรบ้างคุณแม่สุดใจ
ชุดขาวสองชุดท่านเอ๋ยมันยังบอกเลยนั่นแหละนะอยากได้ผ้าถุงไม่ให้ข้าไม่ให้ดีกว่าค่ะ
ผ้าถุงขาวเหรอ
พระสิ้นนะครับ
ผ้าถุงลาย
พระสิ้นนะครับหลวงพ่ออังสะนะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อเอาชุดขาวอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เอา
เอาชุดขาวดีกว่าเอ๋ยไปบวชเป็นแม่ชีเลยนั่นแหละนะจะได้มีบุญส่งหนุนนั่นแหละครับเอาชุดขาวสองชุดหนาแหละท่านเอ๋ย
อ่าเรียบร้อยตามด้วยอะไรเสื้อผ้าแล้วปล่อยสัตว์
หนังสือสวดมนต์ด้วยท่านเอ๋ย
หนังสือสวดมนต์
สักสองเล่มเลยนั่นแหละนะเทียนหนึ่งคู่ใหญ่ด้วยนั่นแหละครับพระพุทธรูปหนึ่งองค์หนาแหละท่านแน่พร้อมกับสังฆทานแหละท่านเอ๋ยยังบอกข้าเลยอีกนะเอาฝ้ายมาให้ทอหืมสุดใจมึงนี่ค่ะ
ความยุติเขา
ตื่นขึ้นมาก็ทอ
เขาเคยบวชชีประมาณเดือนกว่าครับหลวงพ่อ
สี่เดือนกว่า
ชีก็ไม่สนใจสนใจทอผ้าดีกว่าแล
ครับ
เขาติดเข้าไปในสายเลือดแล้ว
อ๋อ
อ้าว เอาเป็นว่าไปบวชได้แล้วแม่สุดใจ สังฆทานหนึ่งชุดปล่อยสัตว์หรือเปล่า
ปล่อยสัตว์ท่านเอ๋ยให้มากเลยสักห้าสิบตัวนั่นแหละนะให้นางได้มีชีวิตใหม่นั่นแหละครับเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจหนาแหละท่านแล
ตามนี้เรียบร้อย ได้แม่